ยังชีพ ของวิญญาณ ดวงเนี่ยบนโลกใบนี้เนี่ยจะมีมากน้อยแค่ไหน พระเจ้าก็จะขีดเอาไว้ ว่าแต่ละคนเนี่ยจะเกิดมา ยากดีมีจนอย่างไร โดยที่มนุษย์เนี่ยไม่รู้ มนุษย์มีหน้าที่แสวงหาอย่างเดียว คำถามสุดท้ายที่มาในการถาม นะครับก็คือว่า วิญญาณดวงนี้จะโลดแล่นอยู่บนโลกใบนี้นานเท่าไหร่และพระองค์ก็จะขีดเอาไว้ว่าอยู่บนโลกใบนี้กี่เดือนกี่ปีกี่วัน สี่อย่างนี้ถูกกำหนดเอาไว้โดยที่เราไม่มีความรู้อะไรเลย นะครับเมื่อกำหนดเสร็จเรียบร้อยแล้ววิญญาณเข้าไปผสมกับ ก้อนเลือดก็เริ่มมีก้อนเนื้อมีกระดูกมีหนังห่อหุ้มอยู่ในครรภ์เก้าเดือนเป็นโลกที่สามอ๋อโทษเป็นโลกที่สอง นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ พอครบเก้าเดือน วิญญาณก็อาศัยเรือนร่าง ของมนุษย์นะครับในรูปของทารกเนี่ยออกมาจากครรภ์มารดาแล้วก็ค่อยเติบโตบนโลกใบนี้นะครับจนกระทั่งวาระสุดท้าย ดังนั้นนะครับ อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างมนุษย์ตามที่เราเห็นก็คือว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างอาดัมโดยไม่มีพ่อและก็ไม่มีแม่ อัลลอฮ์สร้างฮาวาโดยไม่มีแม่สร้างนบีอีสาโดยไม่มีพ่อตรงนี้เนี่ยนะครับ เอ่อเป็นคำตอบสำหรับชาวคริสเตียน เรื่องราวของอาดัมเนี่ยถูกเล่าขึ้นมา ก็เพราะว่าชาวคริสเตียนในสมัยนบีมูฮัมมัดมาถามท่านนบีมูฮัมมัด ว่าท่านเชื่อว่า พระเยซูเป็นพระเจ้าหรือเปล่า ทั้งนี้พ่อพระเยซูเกิดมาโดยไม่มีพ่อ ดังนั้นการที่เกิดอย่างมหัศจรรย์เนี่ยนะครับก็หมายความว่าพระเยซูเนี่ยเป็นพระเจ้า ฉะนั้นเรื่องราวของการสร้างอาดัมจึงถูกเล่าขึ้นมาเพื่อที่จะตอบชาวคริสเตียนว่า ถ้าทุกท่านคิดว่าการเกิดอันมหัศจรรย์ของพระเยซูโดยไม่มีพ่อเป็นเหตุผลเป็นพื้นฐานของการตั้งพระเยซูเป็นพระเจ้าแล้วทำไมท่านไม่เอาอาดัมเป็นพระเจ้าล่ะเพราะอาดัมเกิดมาโดยไม่มีพ่อและไม่มีแม่ พระองค์ทรงสร้างฮาวาขึ้นมาโดยที่ ไม่มีแม่เช่นกัน ดังนั้นการมานับถือพระแม่ฟาโตฟาติมาอะไรนะครับก็ดูสิว่าฮาวาเนี่ยเหนือกว่าเยอะเลย นะครับแล้วก็อีกผู้หนึ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างขึ้นมาโดยที่ไม่ให้มีพ่อก็คือนบีอีสา หรือพระเยซู การที่พระองค์ได้ทรงให้พระเยซูหรือนบีอีสาเกิดมาโดยไม่มีพ่อเนี่ย เพื่อจะให้ลูกหลานอิสราเอลในเวลานั้นที่ปฏิเสธพระเจ้ามาตลอดเวลาเลยนะครับพระองค์ต้องการแสดงปาฏิหาริย์ของพระองค์ว่าหากพระองค์จะทำอะไรที่เหนือกฎเกณฑ์ธรรมชาติแล้ว พระองค์ก็สามารถที่จะทำได้พระเยซูเกิดมาด้วยอำนาจเหนือธรรมชาติของพระองค์เกิดมาโดยไม่มีพ่อ แต่ว่ามีแม่ชื่อนางมารีเพื่อให้ลูกหลานอิสราเอลนะครับที่เฝ้ามองอยู่ตลอดเวลาได้เห็นอำนาจปาฏิหาริย์ของพระองค์ นะครับ โอเค อ่าอันนี้เป็น สิ่งที่คัมภีร์กุรอานกล่าวไว้นะครับว่าพิธีการที่พวกท่านแต่ละคนถูกสร้างมาก็คือท่านได้ถูกรวมเข้าไว้ในรังไข่ของแม่เป็นเวลาสี่สิบวันในตอนที่เป็นเชื้ออสุจิหลังจากนั้นในระยะเวลาเท่ากันก็เป็นก้อนเลือดและหลังจากนั้นก็เป็นก้อนเนื้อในเวลาเท่ากันหลังจากนั้นมาลาอิกะฮ์องค์หนึ่งจะถูกส่งมา เป่าวิญญาณเข้าไปในท่านและมีหน้าที่ทำตามคำบัญชาสี่ประการนั่นคือกำหนดปัจจัยยังชีพช่วงอายุการกระทำของท่านนะครับและท่านจะทุกข์หรือสุขนี่เป็นคำพูดของท่านนบีมูฮัมมัดนะครับและในคัมภีร์กุรอานก็ได้พูดถึงวิวัฒนาการในครรภ์ของมนุษย์ว่าเราได้ทำให้เขาเป็นเชื้ออสุจิในที่พักอันมั่นคงคือในมดลูกและเราได้ทำอสุจิเป็นก้อนเลือดก้อนเนื้อทำก้อนเนื้อให้เป็นกระดูกและหุ้มกระดูกนั้นด้วยเนื้อและเราได้เป่าวิญญาณให้เขากลายเป็นอีกรูปร่างหนึ่ง นี่คือสิ่งที่มุสลิมในอดีต หนึ่งพันสี่ร้อย ปีได้รับรู้วิวัฒนาการใน ครรภ์ของมารดาจากคัมภีร์กุรอานซึ่งเป็นวจนะของพระผู้เป็นเจ้า แต่ว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะครับต้องการจะสอนชาวอาหรับในเวลานั้น หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วว่า ถ้าพวกเองเนี่ย ไม่เชื่อในเรื่องของโลกหน้าโลกหลังความตายเพียงเพราะตาไม่เห็น ในครรภ์ของเมียเองที่นอนอยู่ข้างๆมีลูกอยู่เนี่ยเองก็มองไม่เห็นลูกในครรภ์ของเมียเอง และเองจะปฏิเสธได้อย่างไรว่าในครรภ์ไม่มีลูกเพียงเพราะตามองไม่เห็น โอกาสนี้ต้องการจะสอนมนุษย์ยุควิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะครับใกล้วันสิ้นโลกเนี่ยนะครับจะบอกนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายว่าหากเรียนวิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้าจนได้ปริญญาโทปริญญาเอกแล้วยังปฏิเสธเรื่องโลกหน้า สมองของพวกเองทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่ต่างจากสมองของทารกที่ไม่รู้เลยว่าโลกนอกครรภ์มารดานั้นจะเป็นอย่างไร นี่คือวัตถุประสงค์ของการประทานข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องวิวัฒนาการในครรภ์ของมนุษย์เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้วคัมภีร์กุรอานไม่ต้องการจะเป็นตำราทางวิทยาศาสตร์แต่ว่าเอาข้อมูลนี้เนี่ยนะครับมาสอนเรื่องของการศรัทธาในการฟื้นคืนชีพหลังความตายหรือการศรัทธาในโลกหน้าเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเส้นทางชีวิตในอิสลามเนี่ยนะครับพอเกิดมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องถึงความตายในไม่ช้าระหว่างเกิดกับตายเนี่ยนะครับเราก็ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้และขณะที่อยู่บนโลกใบนี้เนี่ยเราจะได้รับการทดสอบอยู่ตลอดเวลา ทดสอบดูว่าจะเลือกเชื่อพระเจ้าไหม จะเลือกเชื่อฟังพระองค์หรือเปล่า พระพุทธเจ้าส่งนบีมาบอกว่าอะไรผิดถูกจริงเท็จดีชั่วแล้วจะเลือกทำตามนบีหรือเปล่าจะสอบได้หรืออยากจะสอบตกข้อสอบเฉลยแล้ว การทดสอบมี นะครับการทดสอบหรือว่าในยามที่อัตคัดขัดสน มีคนเอาสิ่งชั่วช้าเลวทรามเอาเงินทุจริตมาให้ เสนอสินบนให้ จะเลือกที่จะเชื่อฟังพระองค์โดยยอม ทนต่อความทุกข์ยากลำบากหรือจะรับสิ่งที่ผิดต่อหลักศาสนาเลือกเอา นะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ก็ต้องตัดสินใจเลือก นะครับและเมื่อเลือกแล้วเนี่ยมนุษย์ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเลือกเมื่อตายไปแล้วนะครับมนุษย์ก็ไปอยู่ในโลกสุสานเพื่อ ไปรับการสอบสวนในสุสาน การสอบสวนในสุสานนั้นนะครับมีจริง เพียงแต่ตาเรามองไม่เห็น นะครับ การสอบสวนในสุสานเนี่ยหากจะเปรียบไปแล้วเหมือนกับโลกในครรภ์ มีหนังเรื่องหนึ่งเป็นหนังที่ทำขึ้นมาเพื่อต่อต้านการทำแท้ง นะครับเขาถ่ายให้เห็น ทารกที่อยู่ในครรภ์อายุประมาณหกหรือเจ็ดเดือนซึ่งเป็นตัวเป็นตนมีแขนมีขาแล้ว มีความรู้สึกมีหัวใจ นะครับด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ก็เอาเครื่องอุลตราซาวด์ ถ่ายให้เห็น ทารกที่กำลังจะถูกทำแท้ง นะครับเขาถ่ายเห็นเครื่องมือทำแท้งเนี่ยสอดเข้าไปในช่องคลอด ทารกที่อยู่ในครรภ์เนี่ยนะครับเริ่มมีความรู้สึกมีหัวใจแล้ว เขาวัดคลื่นเสียงเต้นหัวใจของทารกในครรภ์มันเต้นตึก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 สั่นระรัวมากขึ้นยิ่งเครื่องมือทำแท้งเนี่ยเข้าไปใกล้ตัวทารกมากขึ้นหัวใจก็จะเต้นแรงขึ้นทารกเนี่ยนะครับก็จะมีความรู้สึกหวาดกลัวแล้วก็จะถอย ถอยถอยถอยตลอดเวลาแต่ว่าโลกในครรภ์มารดาเนี่ยนะครับมดลูกของแม่เนี่ยมันแคบ ทารกถอยไปไหนไม่ได้อีกแล้วติดผนังมดลูกแล้วในที่สุดเครื่องมือทำแท้งนะครับก็ไปตัดก็ไปปั่นเอาชิ้นเนื้อของทารกแขนขาอะไรออกมานะครับทารกนั้นก็ถูกสังหารการสอบสวนในนรกก็ไม่ต่างอะไร จากการที่ เด็กในครรภ์ถูกทำแท้งเพียงแต่ว่าตาเรามองไม่เห็นเท่านั้นเองดังนั้นนะครับเมื่อเอ่อเราลงไปในหลุมแล้วเนี่ยจะมีการสอบสวนการสอบสวนก็เป็นเรื่องของการสอบเอ่อเบื้องต้น นะครับสอบแกะสอบอะไรด้วยอย่างนี้ละก่อนจะสอบใหญ่สอบเข้ามหาวิทยาลัย นะครับสอบถามเรื่องใครคือพระเจ้าของเจ้าถ้าศรัทธา